สวัสดีค่ะ วันนี้มีความน่ารักของสัตว์มาฝากค่ะ น้องเป็นเสือดาวสาวน้องน่ารักมากๆ ชื่อว่าของเอวาคะ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 สวนสัตว์เชียงใหม่ในซาฟารีออกมาแชร์ภาพน้องเอวาเสือสาวตาแป๋วขนนุ่มฟูสะอาดตาน้องน่ารักมากๆ โดยทางเพจโพสต์ภาพสุดน่ารักหลายมุมและเขียนแคปชั่นว่า หนูชื่อน้องเอวาน้องสาวพี่ลูน่าคะ น้องเอวาและพี่ลูน่าเป็นเสือสาวดาวเด่นจากสวนสัตว์เชียงใหม่ในซาฟารี ทางเพจของสวนสัตว์ได้เขียนอธิบายถึงสายพันธุ์ของน้องเอวาและพี่ลูน่าไว้ว่า น้องทั้งสองเป็นเสือโคร่งสีทองหรือเสือโคร่งสตรอเบอรี่ น้องจะมีสีที่หายากเกิดขึ้นจากยีนด้อยที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสีของขนบนร่างกายเหมือนกับเสือสีขาว แต่มีโอกาสด้วยมากที่จะมีขนสีทองแบบนี้ จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆ มีประมาณ 50-100 ตัวในโลก ใครอยากเห็นความน่ารักของน้องว่าน่ารักขนาดไหนสามารถไปดูไปหาน้องได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในซาฟารีนะคะ นับเป็นปีทองของไทยจริงๆเลยค่ะ ว่าไหมมีสัตว์ที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูเยอะเลย ส่งผลให้มีการท่องเที่ยวสวนสัตว์มากยิ่งขึ้น ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เราจะหาความน่ารักของน้องสัตว์มานำเสนอตลอดเลย